รพบ.มงกุฎวัฒนะประกาศหยุดรับบัตรทอง มีผลอะไรบ้างคะหมอหมู
มันคือเสียงเตือนว่า ระบบเริ่มป่วยครับ เมื่อเอกชนเริ่มถอนตัว เพราะค้างจ่ายหรือไม่คุ้มทุน ประชาชนก็เหลือตัวเลือกน้อยลง โดยเฉพาะในเมืองใหญ่
แล้วสปสช.ผิดไหมคะ
ไม่ทั้งหมดครับ แต่การสื่อสารช้า การเบิกจ่ายช้า และกติกายากเกิน มันทำให้รพ.เอกชน รู้สึกว่าอยู่ก็เหนื่อย แถมขาดทุน จริง ๆ ภาครัฐควรหันมาฟัง และตั้งเวทีร่วมกับเอกชน แทนที่จะปล่อยให้สื่อเป็นสนามรบ
งั้นนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่คือเรื่องความเชื่อมั่นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ระบบสุขภาพจะอยู่ได้ ถ้ามีทั้งงบและความเชื่อมั่น ขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง ระบบก็ล้ม
หมอหมูคะ หลายคนบอกว่า สปสช.เป็นทั้งคนถือเงิน ออกกติกา และตรวจงานเอง ฟังดูขัดหลักกำกับดูแลนะคะ
<laughs> พูดกันตรงๆก็เหมือน ผู้ตัดสินที่เป็นเจ้าของทีมด้วยครับ ระบบที่ดีต้องแยกผู้ซื้อ ผู้ให้บริการ และผู้ตรวจสอบออกจากกัน เพื่อถ่วงดุลกันได้
แล้วควรทำยังไงคะ ไม่ให้ซ้ำรอย
ตั้งบอร์ดกลางอิสระที่มีตัวแทนหมอ โรงพยาบาล ประชาชน ร่วมตัดสิน และให้สปสชทำหน้าที่ผู้ซื้อบริการอย่างเดียว อย่าออกนโยบายผ่านการจ่ายเงิน เช่น จะให้แจกชุดตรวจ HIV ฟรีแจกซ้ำกี่ครั้งก็ได้ หรือจะให้ฮอร์โมนปรับเพศสภาพในกลุ่ม LGBTQ เรื่องนโยบายจะให้ทำอะไรควรเป็นบทบาทผู้ให้บริการครับ